เกือบตองสองพี่232ครับพี่รายการนี้นะ232ครับพี่รายการนี้โอ้โห เนื้อ 3K พื้นงออย่างนี้เลยเนื้อ 3K พื้นงอสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเดินพาราได้เลยพี่10 บอ 20 บอพระเปลี่ยนมือนะพี่นะเดินพารากันได้เลยนะพี่ๆรู้พารากันอยู่แล้วรายการนี้พี่ๆรู้พาราอยู่แล้วแล้วรายการนี้ตอกเลข3หลักด้วยตอกเลข3หลักด้วยนะครับผมรายการนี้ ลุยกันได้เลยพี่ลุยกันได้เลย10 บอ 20 บอพระเปลี่ยนมือนะครับผมผมนับให้เลยแล้วกันพี่ จะได้ไวๆนะพี่นะผมนับไปเลยนับ3นับ2นับ1นับ0เลยพี่นับขิงให้ด้วย ความไวเป็นเรื่องของปีศาจนะพี่นะนี่นับขิงให้ด้วย รายการนี้นะพี่นะ 3K นะพี่นะ 3K พื้นงอพี่ตอกเลข232นะพี่นะ400ปุ๊กพี่370พี่พอเริ่มต้นหน่อยไม่ทันครับพี่ไม่ทันพี่สัญญาณการขิงโค้งสุดท้ายขึ้นมาแล้วนะครับผม10 บอ 20 บอพระเปลี่ยนมือนะพี่นะรายการนี้นะ410พี่โปรแกรมครับ